ผมก็มาดูขนาดเครื่องกันนะครับ ความยาวรวมทั้งสิ้นประมาณ 4 เมตรกว่าๆเกือบ 5 เมตรนะ ตัวนี้นะครับจะมีพัดลมเป่าเสียงที่ฮู้ฮู้นี่คือเสียงพัดลมนะ ถ้าไม่มีพัดลมไม่มีปัญหา ก็ลูกค้าเอามะยมใส่เนี่ยนะครับเขาจะมีเศษใบไม้เศษอะไรติดด้วย เราก็จะเอาออกให้นะครับ เนี่ยเวลาปุ๊บพ่นออกนะครับ มันก็จะออกด้านล่าง ดูนะครับ ปุ๊บ ถ้าเข้าไปเสร็จนะครับเข้าไปเลย เนี่ยครับ มันจะพ่นออกด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเอามะยมใส่ไปแล้วเนี่ย มันจะพ่นออก มันจะไม่เอาใบเอาเบาๆมะยมเข้าได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีทั้งหมด4รุ่นนะครับ การคัดมีเล็กกลาง ใหญ่ใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่า ครับผม ตัวนี้เรายังไม่ได้ล็อกฝานะ เดี๋ยวพ่นสีก่อนเลยล็อกฝาก่อนให้แน่นนะครับเราพ่นสีอบสีก่อนนะครับ ก็นี่เป็นไซส์ขนาดนะครับ เราเล็กออกก่อนตัวกลางตัวใหญ่แล้วก็ใหญ่กว่า นะครับ เป็นระบบพัดลมดูด้านหลังนะครับ เป็นระบบเกียร์ทดรอบ นะครับ จริงๆถ้าไม่มีพัดลมนี่เสียงเงียบกริบนะครับ <laughs> ดูครับระบบการทำงาน ข้างในเป็นสแตนเลสนะครับ ผมเป็นลูกกลิ้งสแตนเลสนะครับ ตรงตะแกรงต่างๆ เนี่ย ความหนาอยู่ที่2 มิลนะครับ หนาอยู่นะครับ คือความแข็งแรงนะครับ เอาเห็นไหมครับผมการทำงาน เขาก็จะคัดไปหมุนแล้วก็จะคัดไปนะครับ เม็ดใหญ่ก็จะลงแต่ว่าถ้าเม็ดพิสดารที่แบบ อาจจะเขเก มันอาจจะติด อันนั้นมันเรื่องปกติเพราะลูกค้าอยากได้ product ที่ออกมาเท่ากันสมบูรณ์จะต้องเข้าใจเรื่องหลักการตรงนี้นะครับ ถ้ามันใหญ่เท่ากันแต่บังเอิญมันจะเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่กลมอ่ะ มันจะไม่กลมดิ๊กออกมาเนี่ยมันจะออกด้านสุดท้ายเลย ก็คือเกรดสุดท้ายนะครับ อันนี้จะเป็นเกรด A ที่คัดออกมาไซส์1 2 3เกรดสุดท้ายคือเกรดธรรมดานะครับ ก็เล็กสุดเนี่ยจะปัญหาหน่อยเพราะว่าถ้ามันมีพวกเกเกอะไรก็หลุดออกมาบ้าง แต่ว่ามะยมส่วนใหญ่ก็ ไซส์อยู่ประมาณสัก เกือบ2 เซนกว่าๆนะที่สวยนะครับ เราก็ทำให้ตามลูกค้าต้องการเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมสมบัติจุกประแสและทีมงาน บริษัทบิ๊กจ๊อดสีน้ำเงินเกษตรนะครับ ก็จะประดิษฐ์สินค้า รับจ้างนะครับ ผมทำเกี่ยวกับงาน สั่ง handmade นะครับสำหรับ SME โดยเฉพาะ เราทำให้ลูกค้าตามต้องการนะครับ แต่บางตัวบางครั้งการทดสอบมันต้องใช้เวลาหน่อยเร่งเราไม่ได้นะครับ ผมเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดไปแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไม่อยากให้ส่งงานนะครับ ขอบคุณมากนะครับสมบัติจุกประแสทีมงานขอบคุณมาก ครับผม
อ้าว ไปเลย ดันเข้าไปเลยอ่ะ ดันไปหมดได้เลย ดันไปเลย ดันไปเลย ดันเข้าไปเลย ดันไปด้วยนะ เทแล้วดันลงไปด้วย แอมเอ้ย